สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมดิฉันยศยาทีมงานจากรายการนุชฟอร์ไลฟ์นะคะ วันนี้ก็ได้เดินทางมาเยี่ยมพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพริกนะคะ ที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก เขาประทับใจนุชฟอร์ไลฟ์สูตรหนึ่งสูตรสองนะคะ ซึ่งพริกดกมากๆเลยนะคะ ดกมากขนาดไหนเดี๋ยวเราไปพบกับเกษตรกรเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำชื่อนิดนึงค่ะ
เรนูมหาชูจ้ะ
ค่ะ ที่นี่ตำบลอะไรนะคะ
ตำบลละมากรรมจ้ะ
ตำบลบางระกำอำเภอ
จ้ะ อำเภอบางระกำ
จังหวัด
จังหวัดพิษณุโลก
พิษณุโลกนะคะ ค่ะ ปลูกพริกมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ปลูกมาเป็นสิบปีแล้ว
โอ้ปลูกมาเป็นสิบปีแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็เริ่มปลูกมาหลายปีแล้วเพราะมันไม่ได้ดี
อ๋อ อ๋อ มันไม่ได้ดี ค่ะ
ก็เพิ่งปลูก เริ่มปลูกปีนี้ปีแรก
ก็คือก่อนหน้า ก่อนหน้านี้ทำมาไม่เคยได้ดีเลยใช่ไหมคะ
ไม่ดีใช่
ปัญหาที่ไม่ได้ดีเพราะอะไรคะ
มันไม่งามแล้วมันไม่ดก
มันไม่งามและไม่ดก
มันไม่ดก
ค่ะ ก็เลยหยุดปลูก
หยุดปลูก
ค่ะ แต่มาปลูกช่วงนี้แล้วก็ใช้นุชฟอร์ไลฟ์
รถไฟไหลอย่างเดียว
ค่ะ พอใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วรู้สึกยังไงคะ
ดี
ดีขนาดไหน
ดีมากเลยจ้ะ
ดีมากค่ะ
คนเก็บยังงงเลยบอกโอ้โหต้องทำพริกมาไม่เคยอย่างนี้เลยอ่ะ คนเก็บอ่ะ
เพิ่งเพิ่งเก็บไปได้หนึ่งครั้งแล้วใช่ไหมคะ
หนึ่งครั้งนี่ครั้งที่สอง
นี่ครั้งที่สองเก็บไปครั้งที่แล้วนี่ได้
สามร้อยโล
พริกประมาณโอ้สามร้อยโลเลยเหรอคะ
สามร้อยโล
โอ้ ค่ะ ซึ่งซึ่งไม่เคยได้เลย
ไม่เคยได้เลย
จริง ๆ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยทำได้ถึงร้อยโลไหมคะ
ไม่เคยได้หรอก
อ๋อ ไม่ค่อยได้ ก็คือไม่เคยได้ถึงร้อยโลเลย
ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่งามแล้วมันไม่ดก
ค่ะ แต่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วได้ถึงสามร้อยโล
ใช่
แล้วกี่ต้นคะปลูกเนี่ย
พันต้นพันหลุม
อ๋อ พันต้นก็คือปลูกแค่ หัวคะนาแค่นี้เอง
ใช้หัวคะนาแค่นี้แหละ
โอ้ แล้วเก็บไปได้หนึ่งครั้งนี่ได้เงินไปเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
หนึ่งครั้ง หนึ่งหมื่นบาท
โอ้โห ตื่นเต้นเลยใช่ไหมคะ
ตื่นเต้น
ค่ะที่ที่
เพราะไม่เคยได้
ที่ผ่านมานี่ถ้าขายครั้งหนึ่งนี่จะประมาณได้เท่าไหร่
สองสามพันบางทีอะ
สองสามพัน
แต่ต่อไอ้ได้หมื่นนี่พอราคาก็ถูกนะ
อ๋อ
ราคาแค่โลสามสิบบาท
ค่ะ
สามสิบบาท ก็ยังได้เงินเยอะเพราะว่าพริกมันดก
แต่ก็แต่ แต่ก่อนนี้ แต่ก่อนนี้ได้สองสามพันราคาสูงด้วย
ใช่ราคาดีเพราะพริกมันไม่ดกนะ
อ๋อ แต่พริกมันไม่ดก
แล้วก็ใช้สูตรสอง
ค่ะ อ๋อ ติดดอกแล้วใช้สูตรสองนี่เลยใช่ไหมคะ
สูตรสอง ใช่ใช้สองครั้ง
อืม ห่างห่างกันประมาณหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนฉีดครั้ง
ได้ไหม อ๋อ หนึ่งเดือนฉีดครั้งใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โห ดกขนาดนี้เลยเนาะ
ก็เก็บไปครั้งแรกอ่ะ พอเก็บไปครั้งแรกก็ฉีดแล้วก็เนี่ยเก็บรุ่นสองเนี่ยเดี๋ยวก็จะฉีดอีกเก็บเสร็จก็จะฉีด
รุ่นรุ่นสองนี้คาดว่าจะได้ประมาณสักกิโลคะเนี่ย
ก็ยังไม่แน่ใจเพราะยังไม่รู้
อืม แต่ก็ดกมากๆเลยใช่ไหมคะ
ดกดก
ก็คือมันดกแล้วก็มีดอกออกมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
เนี่ยดอกโอ้โหช้ำเลยดอกดูด้านหลังอ่ะ
เนี่ยเนี่ย ค่ะ ท่านผู้ชมคะ
ใช่
เนี่ยค่ะ มาดูโอ้โหพริกนี้ดกมากๆเลยนะคะ
ดก
ค่ะ
และดอกก็โอ้โหออกเรื่อยเลยอ่ะ
มีทั้งมีทั้งเอ่อเม็ดแดงที่เก็บได้แล้ว แล้วก็เขียวๆ และดอกอีกนะคะ โอ้โห ดอกออกเยอะมากเลย
ดอกเยอะ ออกเยอะมาก
ค่ะ นี่นี่นี่ แล้วปริมาณการใช้นี่ ใช้กี่ซีซีคะ
ห้าดีซีต่อยี่สิบลิตร
ห้าซีซี โอ้ค่ะ แล้วคิดว่าประหยัดไหมคะ
ประหยัด
ที่เดิมๆนี้แต่ก่อนนี้ใช้ ยี่ห้อทั่วๆไปในท้องตลาดนี่เป็นไงปริมาณการใช้
โอ้เราใช้เยอะสามสิบถึงสี่สิบดีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
โอ้ แต่ว่าก็ไม่เคยได้ผลผลิตแบบนี้
เพิ่งหมดปุ๋ยไปยี่สิบโล
อืมค่ะก็คือประหยัดปุ๋ยด้วย
ใส่ครั้งละสิบโลเพิ่งใส่ไปสองเที่ยวเนี่ยปุ๋ยอะ
อืม ค่ะแต่ก่อนนี้แต่ก่อนนี้ก็คือใช้ปุ๋ยมากเลยใช่ไหมคะ
ใส่ไปสองครั้ง ต้องใช้ต้องใส่บ่อย
อ๋อใส่บ่อย
พริกมันไม่งามมาแล้วก็ต้องใส่เยอะๆ
ค่ะแต่
จะให้มันงาม
พอใช้นุชฟอร์ไลฟ์ปุ๊บมันงามเลยเนาะก็ก็ประหยัดหยัดประหยัดปุ๋ยไปได้เยอะเลย
ใช่แล้วมันดก ประหยัดปุ๋ย ยังไม่หมดลูกเลย
ค่ะ
คนเก็บแซวกันบอกกำไรอื้อ <laughs> ไม่ต้องลงทุนเลยอ่ะ
ค่ะ แล้วแบบนี้ก็คือเก็บเป็นปีๆเลยเนาะ
ใช่เก็บยันน้ำท่วมเลยน้ำท่วมเมื่อไหร่ก็เลิก
ค่ะ อ๋อ เก็บยันน้ำท่วมเลยเม็ดพริกนี่เป็นยังไงบ้างคะ
เม็ดสวยเม็ดเป็นมันเม็ดยาว
ความแตกต่าง อืม
เม็ดสวยมากเลยเนี่ย
เม็ดสวยมากเลยใช่ไหมคะพ่อค้าที่มารับนี่แบบประทับใจเลยใช่ไหมคะ
อ่า ติดใจ ว่าเม็ดสวย
อืมค่ะ
พ่อค้าชอบ
เพราะว่าทำพริกมาหลายปีแล้วเนาะเป็นสิบปีแล้วเนาะ
ใช่ ใช่เป็นสิบปีแล้วไม่เคยเม็ดสวยอย่างนี้
ค่ะ อันนี้ทั้งเม็ดสวยเม็ด
ใช่
โอ้โหแล้วใครแนะนำให้รู้จักนุชฟอร์ไลฟ์คะ
หรือจุกจ้ะ
อ๋อ
พี่สาว
พี่สาวแนะนำให้ใช้
จ้ะพี่สาวใช้ก่อน
อ๋อพี่สาวเขาใช้ก่อนแล้วพี่สาวเขาไปใช้กับอะไรบ้างคะ
จ้ะ ใช้กับพริก
อ๋อใช้กับพริกกับถั่ว
กระถั่ว จ้ะ
พอเราเห็นเขาใช้แล้วประทับใจก็เลยเขาแนะนำให้ใช้ก็ตัดสินใจเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ก็ใช้ ใช้
ไม่ลังเล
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 ใช้เลย
แล้วเราใช้นุชฟอร์ไลฟ์ประทับใจแล้วมีอะไรจะบอกพี่น้องประชาชนทั้งประเทศบ้างคะว่า นุชฟอร์ไลฟ์ดีอย่างไรช่วย
นุช
บอกพี่น้องที่ดูรายการเราอยู่
นุชฟอร์ไลท์อะดีมากๆเลยเพราะว่าไม่ต้องลงทุนมากได้ผลผลิตมากได้กำไรดีนุชฟอร์ไลท์มีแต่ของดีๆเยี่ยม จริงๆ